คือการเรียนรู้พระพุทธศาสนาเรื่องการฝึกสมาธิเพื่อให้เข้าถึงธรรมต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แนวมุง่งตรงถนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะลูกนะให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆ คลอดลูกพอสบายสบายคล้ายกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่าก,กดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างว่าคราวนี้เราก็มาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานั้น,นประสจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม,ม้ามไตหัวใจเป็นต้นสมมุติให้เป็นที่โลง่โลงว่าง,างเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในไขรคลายท่อแก้วท่อเพชรใสใส ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในคล้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใสใสเรา,าทำการบ้านกันมาทุกวันปฏิบัติธรรมะก็สม่ําเสมอเราเริ่ม ข้าใจเกีย่ยวกับเรื่องของการวางใจแล้วบางคนพอนึกรวมใจไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่กลางท้องของเราในตำแหน่งที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือก็ลงไปได้เลยอย่างสบายสบาย เดินไม่เกรงแล้วก็ไม่กดลูกนตาแต่บางท่านยังทำไม่ได้ก็ได้เริ่มวางใจณจุดที่เรามีความรู้สึกว่าสบายไปก่อนซึ่งจะเป็นตรงไหนก็ได้โดยไม่คำนึงถึงฐานที่เจ็ดแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ามันสบายเริ่มรู้สึกว่ามันง่าย ความสุขที่ได้จากสมาธิเราก็ค่อยๆได้สมัมผัสคือเริ่มรู้สึกว่าตัวที่ทึบๆนั้นน่เนี่ยมันเริ่มโปร่งเริ่มโล่งเริ่มว่างวางเริ่มเคว่งคว้างเหมือนอยู่กลางอาวกาศ บางท่านตัวหายไปเลยเหมือนไม่มีตัวมีแต่ความรู้สึกของใจบางคนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรเมื่อเจอภาวะลงโล่งป่องว่าตัวหายไปสิ่งที่ควรจะต้องทำคือใจสบายอยู่ตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละไปก่อน แต่พอมันถูกส่วนสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซนต์แล้วเนี่ยเราค่อยนึกน้อมกลับเข้ามาหรือจะมีเครื่องหมายที่ใสๆและขนาดปลายเข็มก็มีขนาดดวงดาวในอากาศก็มีจะปรากฏเกิดขึ้น ตรงที่ใจเราหยุดนิ่งเราก็จับภาพนั้นคือดูไปเฉยๆดูผลนผๆอย่าถึงกระจ้องนะจ๊ะเคยจะว่าดูก็ไม่เชิงจะว่าไม่ดูก็ไม่ใช่มันอยู่ระหว่าง,งกลางถ้าหากเราดูเป็นคืออยู่ระหว่างกลางจริงๆ จุดใสๆนะั่นมันจะนิ่งแต่ถ้าเราตั้งใจมากเกินไปมันจะหายแต่ถ้าเผลอก็หายอีกเหมือนกันจ้องก็ไม่ได้จ้องก็หายเผลอก็หายตรงความพอดีตรงนี้แหละเราต้องทำให้ได้ ด้วยวิธีคือหนึ่งเฉยๆไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องตั้งคำถามในใจไม่ให้มีข้อสงสัยใดๆทั้งสิ้นเหมือนตัวเราเป็นหุ่นยนต์ที่ไม่มีมันสมองเนะี่คิดไม่เป็นหรือไม่มีความคิดคิดไม่เป็นหรือไม่มีความคิด ท้องทำอย่างนี้นะลูกนะคิดไม่เป็นคิดไม่เป็นเนี่ยใช้ได้ตลอดเลยเพราะว่าการศึกษาความรู้ภายในนั่นน่ะมันเลยขั้นระบบของความคิดมันไม่ต้องใช้ความคิดเลยมันเป็นความรู้ที่เกิดจากความไม่คิดคือจิตมันหยุดนิ่งน่งบริสุทธิ แล้วก็สว่างสว่างแล้วก็เห็นเห็นแล้วก็รู้มันอย่างนี้นะจ๊ะมันแตกต่างจากที่เราเคยเรียนรู้มาต้องฟังต้องอ่านต้องคิดต้องขีดเขียนตตวนี้มันไม่ใช่มันเป็นความรู้ที่เกิดจากหยุดกันนิ่งที่คิดไม่เป็นไม่มีความคิดเลย ใจมันจะปลอดความคิดจิตมันจะหยุดนิ่งๆความรู้อย่างนี้เขาเรียกว่าภาวนามยปัญญาความรู้ที่เกิดจากหยุดกันนิ่งแล้วก็สว่างเห็นแล้วก็รู้นี่เราต้องเข้าใจขบวนการตรงนี้ซะก่อนมันกลับตลรปัด กับทางโลกที่เราได้เคยเรียนรู้มาถ้าทำอย่างนี้ได้มันก็ง่ายเราก็จะศึกษาความรู้ภายในได้แต่ถ้าไปใช้ระบบขงความคิดแบบโลกโลกเราจะไม่มีวันเจอความรู้ภายในเลยไม่มีวันเลยต้องจำคำนี้เอาไว้วนะลูกนะเพาะยายามต้องยุดกับนิ่งอย่างเดียว ตรงไหนก่อนก็ได้พรจิตนิ่งนุ่มโนวนควรแกการงานแล้วค่อยน้อมเข้ามาเพราะสภาวะใจตอนนั้นมันจะแจม่มใสมีชีวิตชีวามันจะตื่นตัวภายในนะซึ่งแตกต่างจากที่เราเป็นอยู่ในชีวิตประจำวัน มันจะตื่นตัวอยู่ข้างในนะแตกต่างจากข้างนอกเพราะฉะนั้นการน้อมเข้ามาตั้งที่ฐานที่เจ็ดมันง่ายนึกนิดเดียวกันไนด้เองไม่ต้องเยอะนึกแผ่วๆเหมือนเป็นสำนึกลึกๆของความนึกคิดเท่านั้นแหละมันก็ลงมาแล้วที่ฐานที่เจ็ด เรปฏิฐานที่เจ็ดเลยแล้วหลังจากนั้นใจของเราจะหยุดนิ่งนิ่งอยู่ที่กลางจุดใส่ใสนิ่งเลื่อยไปเลยนิ่งอย่างสบายสบายต้องสบายนะลูกนะอย่าทิ้งคำนี้นะถ้านิ่งอย่างลำบากลำบาก,บากรู้สึกอึดอัดคับแคบ ไม่มีความสุขมันไม่สบายเลยทั้งร่างกายและจิตใจไม่ใช่แล้วอย่าดันทุนลังดำต่อให้ค่อยๆผ่อนมากคลี่คลายระบบประสาทกล้ามเนื้อค่อยๆค,คลายพอเรานึกคลายจิตมันก็จะคลายตัว พอคลายตัวก็สู่ภาวะลง่ลงๆวางๆนิ่งใหม่ก็ต้องฝึกกันอย่างนี้แหละฝึกให้ได้และเดี๋ยวแล้วก็เห็นดวงใสๆมันจะสว่างนั่งแล้วหลับตาแล้วมันไม่มืดเห็นดวงใสๆแล้วก็ดูไปเรื่อยๆนิ่งถูกส่วน มันจะขายายขายายแล้วก็เราก็จะถูกดึงดูดเข้าไปข้างในทั้งดึงทั้งดูดเลยเหมือนมีแม่เหล็กยักษ์อยู่ข้างในนะเป็นแม่เหล็กโลกดูดเข้าไปบางคนก็ตกใจหวาดเสียวเพราะไม่รู้มันอะไรไม่เคยเจอ ต้องตามใจนะลุงนะอย่าไปฝืนใจอย่าไปฝืนความรู้สึกอย่างนั้นปล่อยไปทำเฉยๆเนะี่ยปล่อยคือทำเฉยๆไม่ใช่ดันนะจำนะลุกนะต้องจำนะคือทำเฉยๆนะเฉยอย่างเดียวแล้วมันจะเป็นของมันไปเองเห็นไหมเจ้าว่าการศึกษาความรู้ภายในเนี่ย มันไม่ได้ยากครับถ้าเรารู้จักเข้าใจและก็วางใจเป็นรู้ขั้นตอนของประสบการณ์ภายในเดี๋ยวเราจะทำได้ทำเป็นกันทุกคนนั่นแหละแต่ก่อนอื่นลูกจะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าคนอย่างเราเนี่ยทำได้ คอยรู้วิธีการนั่น,น,นแหละที่ถูกต้องเดี๋ยวเราจะทำให้มันถูกต้องและเราก็ทำได้ต้องมีความเชื่อมันตรงนี้ก่อนนะลูกนะอย่าไปมัวสงสัยลังเลว่าเอ๊ะเราจะทำได้ไหมนะคนอย่างเราคนอย่างเรานี่กิเลสหนาะปัญญาหยาบเนี่ยผ่านชีวิตมาก็มองมาสะทั้งเยอะ จะทำได้ไหมนะเลิกคิดนะลูกนะความคิดชนิดนี้อย่าให้มีในลูกพลาดอย่าให้มีในนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาถ้าเราไม่มั่นใจในตัวเราแล้วเนี่ยเราจะไปทำอะไรได้หลับตา ปากตักอาหารเรามั่นใจยังตักเข้าปากได้เลยนะหลับตาเนี่ยเอานี้จิ้มดูจมูกเราย,ยังจิ้มได้ยังถูกต้องนะ่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมั่นใจว่าเราต้องทำได้เพราะเรารู้วิธีการแล้วเนี่ยซึ่งก็บอกไปหมดแล้ว ไม่ได้มีอะไรปิดบังเลยเนะี่ยเราก็ต้องฝึกฝนฝนะึกไปเรื่อยๆต้องรักอย่างหลงไหลนะีฝึกไปนั่งฝึกยืนฝึกเดินฝึกนอนฝึกมีเวลาว่างมันฝึกไปเพราะนี่คือวิชาของชีวิตนะลูกนะวิชาที่สํำคัญที่สุดของชีวิตเราจะเรียนจบด็อกเตอร์กี่แขน,นก็นแล้วแต่ มันก็เป็นไปเพื่อให้ได้ปัจจัยสี่มาหรือให้ได้รับความยกย่องรับถือเชื่อถือเป็นเครดิตในทางสังคมตอนนั้นแะแต่เวลาใกล้จะลาโลกเนะ่ะมันเอามาช่วยชีวิตไม่ได้นะที่จะไปสู้พอร์โลกนะลูกนะสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้นี่แหละเรื่องหยุดเรื่องนิ่งนี่แหละ จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นวิชาของชีวิตที่แท้จริงเพราะฉะนั้นต้องขยันฝึกฝนอยู่ในห้องน้ำก็ฝึกได้จะขับถ่ายก็ฝึกได้ไม่บาปฝึกบนโถนั่นแหละจะล้างหน้าแปลงฟันแล้วก็ฝึกได้จะอาบน้ำอาบท่าก็ฝึกได้ ล้างถ้วยล้างจานล้างชามปาดกวาดบ้านฝึกได้ตรงไหนเราก็ฝึกได้นัง่งนอนยืนเดินเพราะเรารู้หลักอยู่แล้วเนี่ยสติสบายสม่ำเสมอหยุดเป็นตัวสำเร็จวางเบาเบาใจสบายสบๆเห็นไหมจ๊ะเรารู้หลักพิชากันแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่เรียนรูนะ้ จะนึกเป็นภาพก็ได้หรือจะไม่นึกเป็นภาพภาพเป็นดวงก็ได้องค์พระก็ได้หลวงปู่คุณยายก็ได้ผลละหมากลากไม้เพชรนินจินดาได้ทั้งนั้นยกเว้นภาพที่นึกแล้วใจตกตำ่ำแต่ถ้านึกแล้วใจสูงส่งบริสุทธิ์นึกได้เห็นไหมเจ้าว่าเรารู้นะเรื่องหลักวิชา ล้ววิธีนึกก็สอนหมดแล้วเนะี่ยให้เบาเบาสบายสบายหนักเราก็รู้นะเบาเราก็รู้เวลานึกหนักๆเนี่ยร่างกายมันจะบอกเรานะมันจะอุทธรเดียวๆรนะ้องโวยวายเลยว่าไม่ถูกวิธีมันปวดลูกในตาถึงหน้าผากปวดหัวท้องเกร็งนิ้วกระดก หลก็ยกเบื่ออมาแล้วเบื่อแทกท้ออยากเลิกเมื่อไหร่จะหมดเวลาสักทีเห็นไหมจ๊ะกายและใจเนี่ยเขาอุทธรมาเองบอกเรานะ่ะเราก็อย่าไปดันทุนลังทำแล้วก็ปรับยุทธวิธีใหม่อแต่ถูกต้องโอ้รู้สึก มันนั่งแล้วสบายสบายใจก็ขยายร่างกายก็ขยายมันโล่งมันโปร่งมันเบาใจนี่มันมันนุ่มมันนิ่มมันไม่หน่ำแนมมันนุ่มนิ่มนุ่มนวลควรในการงานรู้สึกเวลาหมดเร็วไปจังเลยไม่อยากให้ หลวงพ่อหรือพระอาจารย์สัพเพเลยนะี่ยอยากนั่งนันนานๆอกกลเราเหมือนมีกาวชั้นดีเนะี่ยตรึงเราติดไว้กับพื้นหรือบางทีเรานั่งงอง,ง,องๆตัวเนี่ยพอถูกส่วนเขา้าตัวมันยืดตรงขึ้นมาเองเราไม่ความรู้สึกเอ๊ะเรานั่งสง่าจังเลยวันนี้ชอบจังเลย รู้สึกสบายสบายเห็นไหมจ๊ะกายและใจมันก็จะบอกเราเองว่าถูกวิธีว่าถูกวิธีเราก็ทำต่อไปเอาเวลาเรานั่งรู้สึกหน้ามันยิ้มมันอยากยิ้มอยากแยม้มเป็นไปเองเลยนี่ถูกวิธีแต่ยิ่งนั่งหน้าบึง้งคิ้วขมวด แก่ลงไปทุกทีทุกทีเลยก่อนนั่งก็อายุยี่สิบพอเลิกนั่งก็สามสี่สิบนั่นไม่ถูกวิธีเห็นไหมเจ้าว่าเราน่ณเด,ดเรียนรู้ได้เข้าใจแล้วอ,อย่างไหนมันผิดวิธีอย่างไหนถูกวิธีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเราต้องทำได้ หรืออย่างเดียวฝึกฝนนะลูกนะฝึกไปเรื่อยฝึกฝนไปและวกหมันสังเกตเราจะได้พบเหตุแห่งการบุกร่องแล้วก็ช่องทางแห่งความสำเร็จนี่ถูกส่วนดวงก็ใสใจก็ใสแต่เบาๆดวงก็ก็ย้ายเดี๋ยวก็เข้าถึงดวงใหม่ มันจะเหมือนมันจะตกศูนย์มันบุ๊เอาถึงอีกดวงแล้วอาฟันนิ่งต่อไปเอาวุ๊เอาอีกดวงแล้วสุกใสขึ้นสว่างขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เข้าถึงกายในกายถึงองค์พระถูกตามสูตรที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านได้ค้นพบมามีอยู่ในตัวของ ตัวท่านและมันในมนุษย์ทุกคนรวมทั้งตัวเราด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นถูกอย่างไรเนี่ยอย่างไรถูกก็รู้อยู่อย่างไรผิดก็รู้แล้วนะลุงนะเพราะ,ะนั้นเฟกไปเลยๆอย่าเกียจคร้านอย่าปลัดวันประกันพรุ่งแล้วก็เวลานั่งดีวันไหนนั่งดี อย่ารีบเลิกซะก่อนนะลูกนะโดยคิดว่าเออวันนี้เรานั่งดีจังนอนซะก่อนเถอะไว้พรุ่งนี้นั่งใหม่แล้วจะต้องนั่งให้ดีกว่าวันนี้อย่าประพฤตินะลูกนะอย่าทำเพราะว่าโอกาสที่จะถูกส่วนอย่างนี้นะมันหายยากเราลงทุนนั่งมาเนี่ยก็เพื่อการนี้เนะี่ยเมื่อมาถึงตรงนี้เนะี่ย อย่าไปห่วงเรื่องการนอนอนะเราหลับมากันแล้วตั้งหลายสิบปีแล้วนะมันจะอดนอนสักคืนหนึ่งมันเป็นไงไปนั่งต่อนะลูกนะอย่าเลิกนั่งไปเร่อยๆสบายๆเพราะถึงเวลาเนี่ยร่างกายมันจะบอกเราเองว่าอยากพักอัตรางกายบอกเราอยากพักผ่อนเราก็อย่าไปฝืนธรรมชาติแล้วก็นอนไป เห็นไหมพักเพราะร่างกายอยากพักไม่ใช่ว่าร่างกายยังไม่พร้อมที่จะพักแต่ใจกงังวนกลัวจะหลับน้อยตื่นมาหน้าจะไม่นวลหน้าจะไม่ใสกลัวไปงงงเงี้ยในระหว่างทางที่จะไปทํางานหรืองงเงี้ยที่ทํางานทาให้ขาดความมั่นใจอะไรต่างๆเหล่านั้นจะไปเลยเถิดฟุ้งซ่านขนาดนั้น โอกาสที่มันจะถูกส่วนเนี่ยมันยากนะลูกนะยากกว่าการถูกรางวัลที่หนึ่งถึงตรงนั้นแล้วอย่าเพิ่งรีบเลิกนั่งมันไปเรื่อยๆและเดี๋ยวจะดีมากถ้าได้สักครั้งหนึ่งเนี่ยอย่างถูกส่วนและถูกต้องเนะี่ยมันจะติดไปตลอดชาติเลย แต่ถ้าเราเป็นเลิะซะก่อนตอนกำลังะดีเนะี่ยนั่งกี่ทีกี่ทีมันก็ไปได้อย่างนั้นหหลกหรือว่าจะได้ก็โอเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีนานทีเดียวเพราะใจเรานะ่ะอะไรเอาวอนกับประสบการณ์นั้นพอเริ่มนั่งก็อยากจะได้แบบนั้นเลยโดยลืมไม่ว่าวันนั้นทําอย่างไรเนะี่ยลืมนึกถึงวิธีการกลับไล่ไปนึกถึงประสบการณ์ที่ได้ในวันนั้น ความคิดอย่างนี้ก็เลยมาเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงธรรมาะจนนั้นจำเอาไว้นะลูกนะจําไว้ทั้งหมดนี่แหละที่แนะนำมาจะทำให้ลูกทุกคนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวจะมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจะมีความสุขตั้งแต่เราเข้าถึงจนตลอดชีวิต จะทำให้เราไปสู่สุคติภพจะทำให้เราได้เรียนรู้ความรู้เรื่องราวของชีวิตจะทำให้เราเวลาทำบุญแล้วเนี่ยทำน้อยก็ได้มากทำมากก็มากเป็นทัพทวีเพราะทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใสถูกหลักวิชาเลยมีสิ่งที่ดีๆอีกเยอะนับไม่ทวนอย่าง เมื่อเราได้เข้าถึงพรรัตนาตรัยในตัวนั่งให้ดีนะลูกนะใครเหนื่อยใครง่วงใครเพลียใครนั่งแล้วตึงก็ปล่อยให้มันหลับไปในกลางพอสดชื่นแล้วก็ตื่นมาทำใหม่ใครเมื่อยก็ใครยับุ้งก็ลืมตาแล้วก็ว่ากันใหม่ ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพรระัตนาตราในตัวทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆได้จ๊ะ